อ่ามงไกมอตอนอนี่นอมเด้โอ้ยละเฝ้านี่อ่ายอมมอนี่แก่ซันตากันตอตูนี่อ๋ออ่าปูมงไกมอนอตนได้น้อว่าเอ่อปูสิงเฮาก็เข้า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 ปูฝีตาปูเฝ้าตานี่ นงไก,ก่ม่นอีเนไหมอ๋อนสีช้อนเหลืง๋เดือนหน่อม่เราน้องไก่นอมนเดอหนออ่าเน่หนอตาเน่รอถี่มักถี่าถี่สายถีู่เราถี่ตัีอ่าจิตธาเจียวอบราอว่นถีจิาตเจียวใส่วนรูจิตธาอดเจียวมัุ่นชาตัวอ่าถี่หัวถีมัวถืเออถหัว

đây lò lăng nha chị sao tao lăng này cho tao hả lăng này cho mồm nó mồ này cho mồm tao liệt này lăng có tao nè lăng của tao vừa mua nha chị còn chó đón đi cũng mua ở cũ phí đâu cũng mua đâu tao nó muốn nha chị còn lăng nó nên lấy này cho mua món nó mua hồ nó mua thì ta cho một tá để à ra từ ra lầu ra ra à nên nó cũng có món tôi này này là lấy như à mua một chùa à nó cũng không nó thì dầu cũng dầu เป็นยังไงถึงได้เอาใหญ่ยยเอาได้โอ่งของหมูมาเดียง,ยงถูกได้โชคนี่ขายของตรงนี้เฉยขายของตรงนี้นลยใช่เล่าที่ไหนที่ขายตรงนี้อืมเป็นยังไงถึงได้เอาหอ่งหมูมาเดียงกันยอดได้ยอดตามเป้าได้ยอดตามเป้าขายตรงไหนขายตรงนี้เลยขายน้ำมะพร้าวนี่เลยขายวันไหนไม่หนูขายตั้งแต่ตอนแรกที่เรามาอยู่นี่ไงจะได้เป้าเลยแล้วไปอยู่นู่นเป็นไง ขออันนี้พิเศษต้องมาแก้ก่อนแล้วค่อยไปอนนขออไปขอได้ทำเป้าอันนี้ได้วันละกี่ลกูกแม่ไม่ <c oughs> ได้ยอดเฉยโอ้ขอยอดไว้ขอยอดไว้เท่าไหร่วันละด้ยยังไงขอยอดรว,วมยอดรวมอืมเมื่อสักครู่ที่ คุณยายพูดภาษามงเนาะใช่แปลว่ายังไงบ้างครับแปลว่างไงแปลให้ฟังหน่อยบอกว่าเอามาให้แล้วบอกว่าให้มารับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มาแก้ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เหมือนกระดาษเงินกระดาษทองเหมือนคนจีนเนาะใเขากระดาษเงินกระดาษทองไม่ยองเสี่ยงตัวเลขบ้างเหรอแม่เอาไหมนุ่นไงทูบตัวเลขมีนะเพื่อได้โชคนะเนาะได้เป้าแล้วได้โชคแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาให้จับให้อันหนึ่งเนาะได้เอาแล้วเดี๋ยวจะได้ตัวเลีกกับคุณยายมาไม่เอามอดเจนีิซ่าตัวเลียกไม่ตัวเลีกไม่เห็นตัวเลีกทุบไม่ยู้พี่อู๋หมูไว้ไหนนะเดี๋ยวให้คุณยายไปจับบิงปองให้ดีกว่าในหายด้วยไหมในหายในหายฮะนี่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 เดาลูก เ okay. โอเคมาโชคดีขายของได้ตามเป้าสามลูกบกบกแล้วสามลูกสามลูกนะมาแล้วมาแล้วเรียกอะไ,ไ,ไรบ้างแมงเง่เลีเ้ยงเลยมาเลี้ยงอ,ยอุ้ยนี่ คุ้นๆเลยคุ้นๆเลยเหมือนเจอคนจับเลยมันตรงกันหลายเจ้าเลยนี่ตรงกันหลายอาจารย์เลยจริงมันแบบนี้แบบนี้ก็ตรงเออๆๆๆๆๆทแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ตรงเลยนะนี่สี่หนึ่งเนาะโอเคครับศูนย์สี่หนึ่งนี่นะมาได้โชคกับคุณยายมาเลี้ยงหัวหมูตั้งแต่เช้าครับนะหลังจากที่อ่า ารยวได้อ่ะเอาสองตัวเอาสองตัวเอานี้ไปใส่คืนไหมอันนี้ไปใส่คืนอันนี้ใส่คืนก่อนจะได้กลัวจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะถ้าได้เลขตัวเดียวกันได้เรื่องเลยนะสเลยสองตัวพอสามเอาสองกันเพราะว่าแม่จับเก้าสามโอเคครับคุณแม่จับได้ศูนย์สี่หนึ่งสามตัวตรง ลูกลูกใช่ไหมครับนี่ลูกลูกได้จับได้เก้าสามสองตัวล่างจ้านะครับก็ขอใหู้กน้าลูกให้แม่นรถูกให้แม่นะถูกให้คนที่ดูอยู่นี้ถูกด้วยกันอันนี้คืออะไรครับที่เห็นหยุนหยุนมาสักรู่นี่ไหนเนี่ยนี่เหรอเขาอะไรว่าเขามันจับได้ไหมจับดูได้ไหม จะดูได้นะช่วยไล่เหรอก็ช่วยจนได้อยู่อ๋อเป็นไม้หรือเขาไม่ใช่ไม้เฉยๆเ่ยบางคนเขาใช้เขาเหมือนเขานั่นเนี่ยแล้วมันสักครู่ไทยอะไรเสียงไทยเกี่ยวกับอะไรมันถามใหญ่ดีกว่ามันจะพูดยังไงมันเป็นคนเชื่อนะแต่ว่าคนเชื่อแล้วก็แล้วก็เอามาเย่นให้เขามาลัก โอ้หเหมือนว่ายโนยนโยนโยนให้เขามารักของละเออของไหวอ่าแล้วทำไมถึงโยนหลายทีโยนหลายทีอ่ะโยนให้เขามารักมาแล้วเขาก็เอ่ออาชีนาเม่แต่หลยเราเปออยู่ถ้าเขามารักนี่เขาก็จะทำให้มันทะลุเง <laughs> ินอธิบายไม่ถูกแต่ว่าเอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง,ลองอธิบายนิดนึง<ม>คือ<ม>ถ้าถ้าบรรความทั้งสองอัน ก็จะไม่รับหรือว่าถ้ามันหงายทั้งสองกันก็จะมารับประมาณนี้ไหมหรือไม่กี่จะอยู่มั่วจนต่หลาหรออันนี้ถ้าเขารับก็คือถ้ามมุติว่าโดนอย่างเี้นาะก็คือมันกบอย่างเงี้ยถ้าเราวางลงไปใช่ไหมเขามันรับเราก็จะแบบว่าเออถ้ารับนี่ให้ดับด้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืออยู่ที่เราดูที่เราเสี่ยงเอามาเดี๋ยวผมจะลองท้าทุท่าเลขที่คุณแม่แล้วก็น้องจับได้ถ้าให้ออกตัวไหนตัวนึง ขอให้หงายทั้งสองอย่างนี้ใช่ไหมอ่าโอ้สาธุลองนะแล้วก็โยนเลยอ่าโยนแรงๆก็ได้นั่นอู้เอ้าแสดงว่าพี่จับเป็นเหมือนกันเออาแล้วครับหงายทั้งสองเลยเมื่อกี้ผมอธิษฐานบอกว่าถ้าเลขของน้องก็ของคุณยายเข้าตัวใดตัวหนึ่งให้หงายทั้งสองกันเอาหงายจริงครับนี่ เอาเดียวก็แล้วแต่บางคนโยนนี่ไม่ได้นะบางคนบางทีเขาโยนเขาก็โยนแบบกลับด้านอย่างเงี้ยหน้าหนังก็หงายกันไงเนี่ยบางทีมันก็กลับด้านมันก็เป็นได้อินหยู่ที่บางรอบที่เราอยู่ครับเอาล็อกทีเดียวพอเลยเลยแต่เดงว่าต้องเข้าแน่นอนไม่ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งขอบคุณครับเนาะคุณยายมาแต่เช้ามากันแต่เช้าเลยครับอยู่บ้านแถวเนี้ยเนาะอยู่แถงนี้นะครับเขาเป็นวิธีกรรมความเชื่อของชาวม้งนะครับ นำหัวหมูมาเลี้ยงแล้วก็ให้โชคนะจากการาประสบความสำเร็จในการค้าขายนะครับก็นำหัวหมูมาแก้บนแล้วก็จับรูปมีปองให้เราเลขที่ได้ก็คือ0 41แล้วก็น้องจับได้93นะก็สำหรับงวดวันที่1นธันวานี้้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับคุณยายที่ประสบความสำเร็จนะครับ ช่องของเราก็รัชนีชาแนลฝากติดตามด้วยนะครับนะ mm hmm. วันนี้หนาวมากอาก,กาศอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้นี่ใช่หนาวมากเมื่อเช้าอ่ะโอ้โหตอนเพิ่งมาถึงนี่หมอกเต็มตเต็มเลยใช่ไหมยังมองไม่เอยเห็นอลยนะ,อะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ